ในงาน Apple Event เมื่อคืนที่ผ่านมา Apple ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่มากมาย จะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปติดตามชมในคลิปนี้เลยครับ iPhone 12 ขนาดจอ 1.6 นิ้ว และ iPhone 12 mini ขนาดจอ 5.4 นิ้ว ซึ่งเป็นจอ OLED มาพร้อมกับชิป A14 Bionic พร้อมสีสันใหม่มากมาย มีให้เลือกสีขาว ดำ Product Red เขียว น้ำเงิน กับมาพร้อมกับกล้องคู่เลนส์ Wide และ Ultra Wide ขนาด 12 ล้านพิกเซล ที่เคลมว่าสามารถใช้งานในที่แสงน้อย มาแทนกล้องได้เลยนะครับ และยังมีระบบ AI ช่วยในการประมวลผลภาพอีก ต้องขอบคุณชิป A14 Bionic นะครับ เยี่ยมจริงๆ จอใหม่ที่มี Ceramic Shield ซึ่ง Apple เคลมว่าป้องกันการตกแตกได้มากกว่าเดิม 4 เท่า ว้าว we love iPhone ต่อไปมาที่รุ่นพี่อย่าง iPhone 12 Pro และ 12 Pro Max นะครับ โดย iPhone 12 Pro มีขนาดจอ 6.1 นิ้ว และ Pro Max มีขนาดจอ 6.7 นิ้ว มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ Pro สมชื่ออย่าง Apple Pro RAW และถ่ายวิดีโอ 10 บิตนะ Apple Pro RAW ก็คือสามารถถ่ายภาพเราได้อย่างกับกล้อง Pro เลยนะครับ จะบอกไปก็หัวเว่ยก็ทำได้ตั้งแต่ P10 แล้วนะครับ แต่ที่ว้าวที่สุดก็คือถ่ายวิดีโอได้ 10 บิตนะ ซึ่งรู้สึกว่าแบบมันดีมากเลยนะฮะ ดีสำหรับทำวิดีโอทำ YouTube ทำอะไรอย่างเงี้ยดีมากสำหรับ grading ทำภาพยนตร์นะฮะ เยอะที่เทคโนโลยีที่เหมือนรุ่นน้องอย่างชิป A14 Bionic นะฮะ Ceramic Shield นะฮะ และยังมีจอ OLED นะฮะ มาพร้อมกับกล้อง 3 ตัวนะ โดยมีกล้อง Wide Ultra Wide แล้วก็ Telephoto นะฮะ ซึ่งในรุ่น Pro นะฮะ Apple บอกว่าเราได้ใส่กันสั่นเข้าไปนะฮะทำให้การถ่ายวิดีโอนั้นดูไหลลื่นขึ้นนะฮะ และมีการใส่ LiDAR Sensor นะฮะ ซึ่งยกมาจาก iPad Pro นะฮะ โดยสีที่เรามีให้เลือกนะฮะ ก็มีสีเงิน กราไฟต์ทอง แล้วก็น้ำเงินแปซิฟิกนะ ผมไม่รู้จะไปยังไงนะฮะ Pacific Blue นะ ผมก็แปลน้ำเงินแปซิฟิกแล้วกันนะ มาถึงฟีเจอร์ที่ผมรู้สึกว้าวที่สุดนะฮะ ในงานเปิดตัวครั้งนี้นั่นก็คือ MagSafe นะฮะ เป็นแท่นเป็นแม่เหล็กนะที่ทำให้เราวางมือถือไปแบบไหนก็ได้นะฮะ บนแท่นชาร์จนะ แล้วมันจะหมุนเข้าล็อกของมันนะฮะ แล้วก็ชาร์จเลยนะฮะ แบบโคตรดีนะฮะ ผมชอบมาก ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ เพราะแบบว่าบางทีเราก็วางมันก็ไม่ตรงล็อกนะฮะ แล้วก็ต้องแบบว่า คอยขยับให้มัน ชาร์จได้นะฮะ ซึ่งมันก็มี accessory ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมานะอย่าง MagSafe Wallet นะฮะ มีเคสนะฮะ แล้วก็มีอะไรที่ทำให้เราเสียตังค์ได้อีกมากมายนะฮะ เราต้องไปดูกันนะครับ โอ้ สุดยอดจริงๆอ่ะ สุดท้ายนี้นะครับ iPhone นะครับ มาพร้อมกับ 5G ทุกรุ่นนะครับ สุดยอดไปเลย 5G ทุกรุ่นเลยนะฮะ และจะไม่มีการแถม ที่ชาร์จนะฮะ และหูฟังมาในกล่อง iPhone 12 นะฮะ เพื่อลดต้นทุน เอ้ย ไม่ใช่นะฮะ ลดโลกร้อนนะฮะ สุดท้ายนี้เราต้องพูดถึง สิ่งที่เปิดตัวแรกสุดนะ แต่ผมพูดถึงหลังสุดนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่นะ นั่นก็คือ Homepod mini นะฮะ ซึ่งทำให้บ้านเราฉลาดขึ้นนะ และติดต่อกันได้นะ ผ่าน Intercom นะฮะ Wow we love Homepod mini ซึ่งนี่ก็เป็นการสรุปแบบคร่าวๆนะครับ ผมไม่จะสรุปยังไงให้ละเอียดกว่านี้แล้วนะ เพราะสิ่งที่ผม list มานี่คือสิ่งที่มันแบบว่า ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะฮะ แต่คนอื่นอาจจะรู้สึกว่ามันไม่น่าสนใจนะ ก็ลองไปดู คลิปของคนอื่นดูนะ ที่เขาแบบว่า list อย่างอื่นที่มันอาจจะน่าสนใจสำหรับเขา แต่ไม่น่าสนใจสำหรับผมนะฮะ แต่สิ่งพวกนี้ที่ผม list มานี่คือ มันรู้สึกน่าสนใจสุดแล้วนะครับ อย่างเช่น Apple Pro RAW นะฮะ ซึ่งเป็น เทคโนโลยีที่แบบว่า ผมรู้สึกว้าวที่สุดเลยนะฮะ แล้วก็การถ่ายวิดีโอ 10 บิตเนี่ย ผมรู้สึกแบบว่ามันสุดยอดมากนะ มันสามารถเอาไปทำ grading สีได้แบบ สุดยอดมากเลยนะครับ ผมแบบ คือแบบว่าคือกล้อง ราคาประมาณนี้ก็แบบราคาพอๆกับ iPhone นะฮะ ก็ บางตัวก็มันก็ทำได้พอๆกับ iPhone เลยอะผมก็รู้สึกแบบว่า ก็อาจจะลังเลนิดนึงนะ ถ้าจะซื้อระหว่าง iPhone กับ นี่นะฮะ ต่อไปนะฮะ ก็มาดู นี่นะ สิ่งที่ Apple claim นะ ก็ยังมี Face ID เหมือนเดิมนะฮะ ไม่มี แล้วก็ นี่นะฮะ สิ่งที่เรารู้สึกแบบ นั่นก็คือราคาเปิดตัวนั่นเองนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะ ก็คือ iPhone 12 mini นะฮะ เปิดตัว 699 เหรียญนะฮะ แล้วก็ iPhone ธรรมดา iPhone 12 เฉยๆนะฮะ เปิดตัว 799 เหรียญนะฮะ ส่วนรุ่น Pro นะครับ ขายราคาเท่าเดิมนะฮะ ราคาเท่ากับ 11 Max Pro และ 11 Max และ 11 Max Pro นะฮะ ไอ้ 11 Pro และ 11 Pro Max นะฮะ โอเคนะครับ ก็คง สรุปย่อๆเพียงเท่านี้นะครับ แบบมาเร็วไปเร็วนะฮะ เพราะว่า ผมต้องมาทำอย่างอื่นแล้วนะฮะโอเคนะครับ สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ หรือว่าถ้าคุณดูจาก Facebook นะก็อย่าลืมกดไลค์เพจ The 999 ของเราด้วยนะครับรายการนี้เป็นรายการใหม่นะผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะฮะผมก็ตั้งชื่อมันว่า What News แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมขึ้น intro ขึ้นตอนนี้แหละฮะ ขึ้นเสร็จแล้วก็จบเลยโอเคสวัสดีครับ